เดี๋ยวมาดูใน part ที่สองนะคะ เมื่อกี้เราเรียนรู้ว่ามันมี scheme อะไรบ้างนะในเรื่องของการจัดการป่าไม้อย่างยั่งยืนนะคะ part นี้เราก็จะมาดูว่าแล้วเมื่อไหร่ที่เราได้รับการรับรอง เราจะได้ประโยชน์อะไรบ้างนะคะ อย่างที่หนึ่งเลยค่ะ สิ่งเราจะได้คือความน่าเชื่อถือนะคะ credibility นะ มีความน่าเชื่อถือ แล้วก็เป็นที่ยอมรับในสังคมในวงการนั้นๆนะคะ อย่างที่สองค่ะ เนื่องจากมันเป็นกระบวนการในการตรวจสอบการทำงาน นั้นเราจะมีความโปร่งใสในการทำงาน ตรวจสอบเอกสารได้นะคะ ตรวจสอบความเป็นมาเป็นไปการไหลของวัตถุดิบได้ มีการบันทึกที่ชัดเจน มีขั้นตอนการทำงานที่วางไว้ล่วงหน้านะคะ ต่อมาค่ะ มีความเป็นไปได้ที่เราจะแย่งชิงโอกาสในการเข้าสู่ตลาดนะคะ หรือเปิดตลาดให้กว้างมากขึ้นค่ะ ต่อมาค่ะ เนื่องจากเรื่องเศรษฐกิจไปแล้ว อันนี้ก็เป็นหนึ่งในหลักการจัดการนะคะ ก็คือจะช่วยปกป้องแล้วก็อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆพื้นที่ป่าของเรานะคะ และสุดท้ายค่ะ community engagement ก็มีการสร้างการมีส่วนร่วมกับชุมชน ไม่ว่าจะทำให้เขากินดีอยู่ดีมากขึ้นนะคะ มีการจ้างงานให้มาทำงานในสวนป่าของเรา อันนี้ล้วนแล้วแต่เป็นข้อดีของการขอการรับรองนะคะ ทีนี้ค่ะ กลไกการรับรองมันมาอย่างไง มันไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราอยากจะทำก็ได้เนาะ มันเริ่มมาจากกลุ่มลูกค้าปลายทางนะคะ ลูกค้าปลายทางที่เราดูสไลด์เมื่อกี้นี้ ขออนุญาตเอ่ยชื่อเช่น อีเกีย นะคะ สาม เอ็ม เตตาเพก มีความต้องการที่อยากจะมีโลโก้เหล่านี้อยู่บนผลิตภัณฑ์ของเขา เขาก็ไปควานหานะคะ โรงงานที่ส่งวัตถุดิบต่อให้เขาอีกทีนึง เอ้ย คุณ คุณมีของที่ปีการรับรอง เอฟ เอส ซี หรือ พี เอฟ ซี ไหม ส่งมาให้เราหน่อย เราต้องการการผลิตนะคะ มันก็จะส่งข้อมูลต่อไปยังโรงงานอุตสาหกรรม โรงงานอุตสาหกรรมไม่สามารถผลิตวัตถุดิบได้เอง เขาต้องไปหามาจากต้นตออีกทีหนึ่ง โรงงานก็จะถามย้อนกลับไปยังคนที่ปลูกสร้างสวนป่า คุณ คุณ คุณมีไม้ที่มีการรับรองไหม ส่งมาหน่อย ผมมีลูกค้าที่ต้องการของนะคะ กลไกมันเป็นแบบนี้ค่ะ มันย้อนมาจากกลุ่มของลูกค้า ไล่ไปยังโรงงาน โรงงานไล่ไปยังวัตถุดิบ ซึ่งเป็นเจ้าของสวนป่านะคะ เพราะฉะนั้นสวนป่าเองคงไม่อยู่ดีลุกขึ้นอยากจะมาทำ มันก็โดนสอบถามมาเรื่อยๆนะคะ ฟอร์สมาเรื่อยๆนะ นี่ถ้าเราต้องการจะแบ่งนะคะ เราสามารถแบ่ง part ของการจัดการป่าไม้อย่างยืนได้เป็นสอง part ด้วยกันนะคะ part แรกเนี่ยในส่วนที่เป็นของลูกค้ากับโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ย เราเรียก part นี้ว่าเป็นการจัดการแบบห่วงโซ่นะคะ ซี โอ ซี Chain of Custody จะมีเรื่องของการบริหารจัดการเอกสารตัวเลขการจัดเก็บการ จัดแยกแบ่งกองนะคะกับอีก part หนึ่งซึ่งเป็น part ของสวนป่า part นี้เนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น part ของ เอฟ เอ็ม นะคะ Forest Management เอฟ เอ็ม นะ เพราะฉะนั้นเราสามารถแบ่งออกได้เป็นสองแบบนะคะ กลุ่มของสวนป่าก็ดูเฉพาะ เอฟ เอ็ม หรือจะเป็น เอฟ เอ็ม ซี โอ ซี ก็ได้ แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ถูกส่งต่อไปยังโรงงานอุตสาหกรรมหรือมีการแปรรูปนะคะเราก็จะเปลี่ยนเป็นกระบวนการของ ซี โอ ซี หรือว่า Chain of Custody นั่นเองจนกระทั่งส่งถึงมือลูกค้านะคะ การที่เรามีระบบแบบนี้เราสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่สินค้าของเรามีปัญหา เราสามารถ track กลับได้ว่าแล้วปัญหามันเกิดมาจากไหนนะคะ เกิดมาในขั้นตอนใดผลิตช่วงวันไหนจะเรียกคืนสินค้าจากใครได้บ้าง หมายถึงว่าส่งไปถึงลูกค้าแล้วนะ ใครซื้อไปบ้าง เรียกคืนสินค้าล็อตที่มีปัญหา แล้วก็ บริหารจัดการนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องของความโปร่งใสตรวจสอบติดตามได้นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ อันนี้เป็นสวนป่าที่ตั้งอยู่หลาย ๆ ที่นะคะ ปรากฏว่ามีเยอะมากเลยสวนป่านะ แต่มีสวนป่าเดียวหรือไม่กี่สวนที่ได้รับการรับรองนะคะ ในขณะที่โรงงานนะคะ มีการรับรอง ซี โอ ซี รอไว้แล้ว เพราะว่า เขาจำเป็นจะต้องใช้นะคะ เขาก็มีการ ขอไว้เรียบร้อยนะคะ ทุก โรงงานอุตสาหกรรมก็จะพุ่งเป้ามาที่สวนป่าที่มีการรับรอง นะคะ เพื่อที่เขาจะได้เอาไม้นั้นไปผลิตต่อได้ โดยที่ห่วงโซ่ไม่ขาดนะคะ เพราะฉะนั้นสวนป่าที่มีการรับรองเขาจะเนื้อหอมมากเลย ใครๆก็วิ่งเข้ามาหา อาจจะถึงขั้นแข่งกันให้ราคาที่ดีขึ้นก็ได้นะคะ แล้วโรงงานเหล่านั้นนะคะ ก็จะส่งต่อไปยังสถานที่ต่างๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะ แหล่งวัตถุดิบในประเทศมีไม่เพียงพอ สิ่งที่โรงงานนะคะ จะต้องทำก็คือต้องนำเข้าไม้ ที่ได้รับการรับรองมาจากต่างประเทศ อาจจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านเราก็ได้นะคะ มาเลอินโด จีน ญี่ปุ่น หรืออาจจะข้ามไปฝั่งอเมริกาใต้นะคะ แอฟริกา เพื่อที่จะนำไม้นั้นมาผลิตเป็นสินค้าแล้วส่งไปยังลูกค้าที่มีความต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ได้รับการรับรองก่อนก็จะได้เปรียบนะ ทุกคนรุมเข้าหาเราเลย เราจะเนื้อหอมทันทีนะคะ แต่เกิดขึ้นแล้วสำหรับกลุ่มของไม้ยางพารา ยางพาราบ้านเราเนี่ยปลูกไปอันดับสองของโลกนะคะ เป็นแหล่งวัตถุดิบชั้นเยี่ยมเลย แต่สวนยางที่รับการรับรองมีน้อยมากนะคะ ในขณะที่โรงงานที่เอาน้ำยางไปใช้เนี่ย มีใบเซอร์เรียบร้อยหมดแล้ว รอของเข้า ของเข้าไม่ได้ สิ่งที่ทำคือต้องไป import น้ำยางจากประเทศเพื่อนบ้านมาทำการผลิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถุงมือยาง ยางล้อรถยนต์ ยางรถอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นยางทั้งหมดเลย น่าเสียดายนะคะ ในขณะที่บ้านเราเป็นแหล่งต้น ผลิตแท้ๆนะ แต่ไม่สามารถใช้ของในประเทศได้นะคะ และอันนี้ทำให้เราเสียโอกาสทางการค้านะ นี่มาตรฐานนะคะมีเยอะมากเราจะโฟกัสที่มาตรฐานทางฝั่งขวามือก็คือเป็นมาตรฐานทางป่าไม้นะคะไปดูความแตกต่าง แบบง่ายๆนะคะคร่าวๆเลยมาตรฐานตัวแรกนะคะมาตรฐาน เอฟ เอส ซี นะ เอฟ เอส ซี เนี่ยจะมีหลักการในการจัดการทั้งหมดสิบข้อนะคะข้อที่หนึ่งเป็นเรื่องของตัวบทกฎหมายการปฏิบัติตามกฎหมายทั้งระดับ ท้องถิ่นระดับชาติและระดับนานาชาติที่ประเทศไทยไปลงนามในพันธสัญญาระหว่างประเทศร่วมกันนะคะ อย่างที่สองข้อที่สองเป็นเรื่องของกฎการถือครองสิทธิ์นะคะในการใช้ที่ดิน อันที่สามเป็นเรื่องของชนกลุ่มน้อยนะคะสี่เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสังคมชุมชนแล้วก็สิทธิแรงงานนะคะข้อห้าเป็นเรื่องผลประโยชน์จากป่านะคะหกเป็นเรื่องของผลกระทบสิ่งแวดล้อม เจ็ดนะคะเป็นแผนการบริหารจัดการแปดเป็นเรื่องของการติดตามประเมินผลนะคะข้อเก้าเป็นเรื่องของการบริหารจัดการพื้นที่ที่มีค่าควรแก่การอนุรักษ์สูงเราเรียกตัวย่อว่า เอช ซี วี นะคะและสุดท้ายเป็นเรื่องของสวนป่าอันนี้เป็นมาตรฐาน เอฟ เอส ซี เวอร์ชันสี่นะคะที่เราใช้อยู่ในประเทศไทยณปัจจุบันนะคะ นี่ความแตกต่างค่ะระหว่าง เอฟ เอส ซี กับ พี เอฟ ซี นะคะ พี เอฟ ซี นะคะอันนี้คือ พี เอฟ ซี นะคะจะมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดข้อด้วยกันนะข้อที่หนึ่งนะคะเป็นเรื่องของ การ เขาเรียกว่าอะไรล่ะการที่ป่าไม้นะคะสร้างผลิตภัณฑ์ออกมานะไม่ใช่เฉพาะเชิงคาร์บอนนะคะที่เป็นเนื้อไม้ทั้งหมดแหละอันนี้เป็นเรื่องของการ บำรุงรักษาและเพิ่มพูนนะคะอัตราการผลิตของเนื้อไม้อันที่สองนะคะจะเป็นเรื่องของ Ecosystem เป็นเรื่องของระบบนิเวศสุขภาพป่าไม้นะคะหัวข้อที่สามนะคะเป็นเรื่องของการเพิ่มฟังก์ชันในเรื่องของการผลิตนะคะของป่า รวมทั้งที่เป็นเนื้อไม้และไม่ใช่เนื้อไม้นะคะข้อที่สี่นะคะอันนี้จะหนักไปในเชิงของการอนุรักษ์นะคะเป็นเรื่องของ biological diversity นะคะเรื่องของ ecosystem ข้อที่ห้าค่ะจะเป็นเรื่องของการเพิ่มฟังก์ชันในเรื่องของการ อนุรักษ์นะคะอนุรักษ์ด้านไหนเขาจะเน้นในเรื่องของดินและน้ำนะคะเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ ข้อหกค่ะอันนี้จะหนักมาทางด้านสังคมนิดนึงนะจะเป็น socio economic function ของพื้นที่ป่านะคะและสุดท้ายจะมาจบที่เรื่องของการจัดการ ตามข้อกำหนดตัวบทกฎหมายนะคะก็จะสลับกับ เอฟ เอส ซี นะ เอฟ เอส ซี เอากฎหมายขึ้นข้อหนึ่งนะคะแต่ พี เอฟ ซี เนี่ยเอากฎหมายมาไว้ข้อล่างนะคะแล้วก็มีแค่เจ็ดหลักการ นี้ไปดูอีกหนึ่งอันนะคะซึ่งเป็นมาตรฐานแห่งชาติตัวมอกหนึ่งสี่ศูนย์หกหนึ่งของเรานะคะตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าได้รับการ endorse มาจาก พี อี เอฟ ซี เพราะนั้นข้อกำหนดของเขาก็จะคล้ายๆกับ พี เอฟ ซี นะคะแต่ก็จะมีความแตกต่างนิดเดียวเท่านั้นเองนะคะมีเจ็ดหลักการเหมือนกันนะคะแต่ว่าเราขยับเอาข้อเจ็ดมาเป็นข้อหนึ่งนะคะคือเราให้ความสำคัญกับตัวบทกฎหมายเพราะนั้นเราขยับตัวบทกฎหมายมาขึ้นเป็นข้อหนึ่งแล้วที่เหลือนะคะก็เรียงตามลำดับเดิมเลยนะคะ ก็จะมีทั้งหมดเจ็ดข้ออันนี้คือความแตกต่างในภาพรวมในเชิงของหลักการนะคะ เอฟ เอส ซี พี เอฟ ซี มอกหนึ่งสี่ศูนย์หกหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นหน้าตาตัวมาตรฐานมกหนึ่งสี่ศูนย์หกหนึ่งนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนชื่อแล้วเป็นมตชหนึ่งสี่ศูนย์หกหนึ่งนะคะ และเพิ่งจะผ่านกระบวนการในการ revise หรือว่าปรับปรุงทบทวนนะคะ คิดว่ามาตรฐานตัวใหม่กำลังจะออกมาเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็จะมีผลบังคับใช้นะคะ นี่มีอีกหนึ่งตัวค่ะที่บอกว่าเป็นมาตรฐานแห่งชาติเหมือนกันนะคะ เป็น ซี เอ็น ไอ Criteria and Indicator ตัวนี้เนี่ยพัฒนาโดยกรมป่าไม้ร่วมกันกับ ไอ ที ที โอ นะคะ จะเหมาะสำหรับการจัดการป่าอย่างยั่งยืนที่เป็นสเกลของป่าชุมชนนะคะ อันนี้ก็สามารถไปหาดาวน์โหลดมาอ่านได้นะคะ ซึ่งตัว Criteria Indicator เนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะคะกับมาตรฐานอื่นๆ นี้หลักการในการตรวจนะคะ รวมถึงหลักการในการบริหารการจัดการป่าไม้ยั่งยืนเนี่ยเราก็ต้องทำทั้งหมดในสามมิติด้วยกันนะคะ มิติที่หนึ่งก็คือต้องมีเอกสาร นะคะ เพื่อที่จะรอรับการตรวจประเมินนะคะ เอกสารในที่นี้อาจจะรวมถึงนโยบายนะคะ ประกาศขั้นตอนการทำงาน procedure work in อะไรก็แล้วแต่ ที่เขียนถึงขั้นตอนที่สอดคล้องกับหลักการการจัดการป่าไม้อย่างยั่งยืนนะคะ เสร็จแล้วก็จะต้องนำแผนนี้ไปสู่การปฏิบัตินะคะ ปฏิบัติเราก็จะอาจไปสุ่มสอบถามคนงานว่าทำตามที่เขียนไว้ในแผนหรือเปล่านะคะ รวมถึงการไปดูสถานที่ ทั้งสามอย่างนี้นะคะ เอกสารสถานที่คำตอบจากการสัมภาษณ์เนี่ยจะต้องสอดคล้องไปด้วยกันนะคะทำอย่างไรเขียนอย่างนั้นเขียนอย่างไรทำอย่างนั้นนะคะ มันจะเห็นเป็นความสอดคล้องหมุนไปนะคะ ถ้าเมื่อไหร่เราพบความขัดแย้งระหว่างเอกสารกับสิ่งที่เห็น หรือเอกสารกับสิ่งที่เราได้ยินแสดงว่ามันมีอะไรสักอย่างผิดปกติในกระบวนการการทำงานนะคะ หลักการทำงานค่ะ เราเปรียบเสมือนการตรวจประกันคุณภาพนะคะ เป็นวงจร พี ดี ซี เอ นะคะ Plan Do Check Act โดยเราจะเริ่มจาก Plan นะคะ Plan ก็คือการที่เรามีแผนการทำงาน มีการเขียนขั้นตอนการทำงาน Work in นะคะ มีการประกาศนโยบายต่างๆ แล้วนำไปสู่การปฏิบัตินะคะ ก็คือดูนั่นเอง หน้างานทำยังไง ก็เอาสิ่งที่เขียนไว้นะคะ ไปลงมือปฏิบัติ หลังจากนั้นก็ต้องมีการติดตามนะคะ บันทึกผล เกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ มีผลกระทบด้านบวกด้านลบอย่างไรนะคะ แล้วนำเอาผลที่ได้ไปใช้ในการปรับปรุงนะคะ แผนในรอบถัดไป ถ้าสิ่งที่เราติดตามมาประเมินผลแล้วดีนะคะ แผนคงเดิม ก็ได้ หรือจะปรับปรุงก็ได้ หรือถ้าเมื่อไหร่ติดตามประเมินผลแล้ว เอ๊ะ การทำงานแบบนี้มันไม่ดีนะ มันควรต้องปรับปรุงนะ ก็เป็นที่มาที่ไปในการนำไปสู่การปรับปรุง เพราะเหตุใดทำไมต้องปรับปรุง และปรับปรุงในเรื่องใด ปรับปรุงไปในทิศทางไหนนะคะ นั้นวงจรจะเป็นแบบนี้วนไปเรื่อยๆ ทุกปี ทุกปีนะคะ Plan Do Check Act หรืออาจจะสั้นกว่าหนึ่งปีก็ได้นะคะ เพราะนั้นมันจะเป็นวงจรของการปรับปรุงงานนะคะ มันจะมีการขยับมาตรฐานของตัวเราขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ สมมุติเราหมุนมาตรฐานไปหนึ่งรอบนะคะ ตัวฐานของเราเนี่ยอยู่ในปี สองพั ห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านการตรวจการทำงานไปหนึ่งครั้งเราพบเจอข้อบกพร่องเราแก้ไขนะคะมันก็จะขยับมาตรฐานของเราให้ขึ้นสูงขึ้นไปนะคะเพราะนั้นมันไม่มีจุดสิ้นสุดนะคะมันขึ้นไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆนะเพราะนั้น การจัดการป่าไม้อย่างยั่งยืนก็เหมือนการประกันคุณภาพนะคะเป็นการปรับปรุงงานยกระดับคุณภาพงานให้ดียิ่งขึ้น ตามกาลเวลาที่ผ่านไปนะคะ ค่ะอันนี้เป็นสรุปนะคะหลักการกว้างๆของการจัดการป่าไม้อย่างยั่งยืนนะคะถ้าใครมีประเด็นคำถามสงสัยนะคะก็สามารถสอบถามอาจารย์ได้ทางอีเมลนะคะหรือว่าจะส่งแชทมาในเอ่อ YouTube Channel นี้ก็ได้นะคะอาจารย์ยินดีที่จะตอบคำถามค่ะ